สวัสดีครับผมอาจารย์แมนยิปซีตาที่3นะครับสำหรับดวงท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับในช่วงวันที่1ถึง15 มกราคมครับเป็นช่วงที่ชาววันอังคารครับการงานหรือการทำธุรกิจของท่านไม่ค่อยมีความคืบหน้ามากนักยังคงติดขัดปัญหาในหลาย ๆ เรื่องที่ท่านยังหาทางออกแก้ไขไม่ได้นะครับแผนงานยังคงเป็นแค่แผนงานที่อยู่บนกระดาษหรือติดอยู่ในหัวของท่านแต่ในทางปฏิบัตินั้นยังทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับยังดีที่ท่านมีกำลังใจที่ดีจากครอบครัวท่านเองเป็นคนเก่งมีความสามารถนะครับ แต่บางปัญหานั้นอาจจะต้องใช้เวลาเข้ามาช่วยด้วยครับ เรื่องของความรักครับท่านที่มีคนเข้ามาจีบท่านมากกว่า1คนนะครับท่านกำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจในการที่จะเลือกคบหากับใครดีครับให้พิจารณาให้ดีนะเพราะในตัวเลือกนั้นมีอยู่1ตัวเลือกนะครับที่ต่อหน้ากับลับหลัง เราเนี่ยเขาแสดงออกไม่เหมือนกันต้องมีความระมัดระวังและพิจารณาด้วยความรอบคอบนะครับเรื่องของสุขภาพครับให้ระมัดระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับหูตาคอจมูกหรือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับการทำบุญเสริมดวงนั้นเขาขอให้ท่านนั้นสักการะบูชานะครับผม พระแม่กวนอิมปางพันมือแล้วก็ถือศีลข้อ3เอาไว้ให้มั่นนะครับสีมงคลในช่วงนี้คือสีม่วงแล้วก็สีแดงครับ